อ่ะสวัสดีครับผม วันนี้ก็เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็จะมีคลิปคลิปหนึ่งครับผม เป็นเพลง cover ครับ เป็น เป็นเด็กสาวจากกัมพูชา ซึ่งเธอคนนี้สวยมากครับ น่ารักอีกต่างหากนะครับ อืม แล้วก็เธอก็ได้ร้องเพลงของพี่ยิ่งยงนะครับ เป็นเพลงรักสาวเชราะเองนะครับ เรื่องเป็นของเพลงอีสานตอนใต้เนาะ ของจังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษหรือแม้กระทั่งบุรีรัมย์ก็จะฟังภาษาเขมรออกนะครับอ่าซึ่งเป็นเพลงของพี่ยิ่งยงครับ เป็นน้องญาญ่านะครับ ร้องสำเนียง สำเนียงออกอ่าเป็นน้องกัมพูชานะครับผม ซึ่งน้องร้องค่อนข้างจะเพราะมากนะครับ เดี๋ยวไปดูกันฟังกันนะครับ
ไปไหนมาจ้าพี่จ้าแต่หน้ามออย่าเพิ่งโมโหคนงามน้องถามไทย มอไปหน้าถามว่ามาจากไหน ไปหาใครสำไว้ตือรอระนา ปรับโอนบนเต็กบ้องบานโอ้ยโหบายบอกหน่อยได้ไหมได้ไรฐานเข้าร้อนหรือเย็นแฟนเห็นแต่หน้าเบา ตรเชียงกระเดากึดดอแต่มุงกันลองสลังบองเนียงสลังโมยูกับยอปะทูที่รักมานานุ่มเนียงสลังบองบองสลังเนียงอย่างทมสระลังกันลองสรกเราระเบาบ้านนาคลุนโอนกระหม่อมบองเอ้ยกันสัตว์กรอตัวน้องนี่น้อยอยากชนคนไร้ค่าแต่รักจริงรักด้วยใจเสน่หาสระลังประนาไม่เท่าระเบาสรกเองไปไหนมาจ้าพี่จ้าแต่หน้ามออย่าเพิ่งโมโหคนงามน้องถามไทย มอไปหน้าถามว่ามาจากไหน ไปหาใครสำไว้ตุโรรนา ปรับโอนบนเต็กบ้องบ้านเอ้ยโหบายบอกหน่อยได้ไหมได้ไรทานเข้า ร้อนหรือเย็นแฟนเห็นแต่หน้าเบา ตรเชียงกระเดาคือดอแต่มุงกันลอง สลังบองเนียงสลังโมยู กับยอปะทูที่รักมานานุ่ม เนียงสลังบองบองสลังเนียงอย่างทม สระลังกันลังสรกเราระเบาบ้านนาคลุนโอนกระหม่อมบองเอ้ยกันสัตว์กรอ ตัวน้องนี่น้อยอยากจนคนไร้ค่า แต่รักจริงรักด้วยใจเสน่หา สระลังประนาไม่เท่าระเบาสรกเอง
อ่าครับผม เป็นไงบ้าง ร้องดีมากนะครับผม ซึ่งเธอก็เป็น สาวน้อยจากกัมพูชานะครับผมแต่ร้องเพลงนี่โอ้โห สำเนียงอาจจะไม่ค่อยชัดมากเท่าไหร่นะสำเนียงของเอ่อของของน้องเขานะ อาจจะไม่ค่อยชัดเป๊ะๆเท่าไหร่แต่ก็ ที่เรามาก็ น่ารักนะครับน่ารักคนฟังก็ชอบนะครับ ถือว่าน่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะครับผม ชอบก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ